วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ เรียกกันว่าสวรรค์ทีมเยือนทั้งนั้นเลยนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่แรกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแมนยูนะครับ ก็สามารถบุกไปเยือนเนี่ยเอาชนะทางด้านของซัมตันได้ สามศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าเกินความคาดหมายครับสำหรับแมนยู เกมเนี่ยเป็นของซัมตันทั้งนั้นนะครับ สุดท้ายก็เป็นแมนยูนะครับที่เด็ดที่ขาดทำได้ดีกว่านะครับ ชนะไป สามศูนย์ รอบ สามทุ่มเนี่ยลิเวอร์พูลนะครับหมายมั่นปั้นมือเป็นเหมาะเป็นมั่นเป็นเหมาะนะครับ แต่สุดท้ายก็คาบ้านนะครับ แพ้ทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแมนซิตี้กับเบรนท์ฟอร์ดก็โดนเบรนท์ฟอร์ดนำก่อนนะครับ แล้วก็มาทวงได้ สอง ประตู หลังจากนั้นก็เงียบกริบเลยนะครับในครึ่งหลังนะครับไบรตันก็ทำได้แค่เสมอกับอิปสวิชทาวน์นะครับโหมบุกอย่างหนักนะครับ ยิงอะไรก็หลุดทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีลูกผีจับยัดเลยนะครับสำหรับทางด้านของไบรตันนะครับ แล้วก็ทางด้านของคู่ดึกครับก็เป็นทางด้านของเชลซีครับสามารถบุกมาเยือนชนะบอร์นมัธไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับ เรียกว่ากำลังจะลอยเลยนะครับ สุดท้ายก็เป็นทางด้านของเชลซีเก็บ สาม คะแนนไปนะครับ ที่เหลือก็ยังพอมีลุ้นอยู่บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับชนะ คิวไปได้ถึง หกหนึ่ง นะครับ คู่นี้เหลาร้อยหลาก็ให้อยู่กับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ก็สวยๆรวยกันไปนะครับ เอซีมิลานก็ชนะได้ถึง สี่ ประตูต่อศูนย์กับเวเนเซียนะครับ ใน สาม คู่คัดเนี่ยก็จัดให้นะครับ แล้วก็ทางด้านของเรอัลโซเซียดครับ แพ้ให้กับเรอัลมาดริดไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ มาโดนครึ่งหลังทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ก็ถือว่าเต็มคำพอดีครับ ชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ วันนี้มาตามกันต่ออีก เจ็ด คู่นะครับ รวมถึงทางด้านของ ชุดจัดประหยัดได้นะครับ สาม คู่คัดจัดให้นะครับ ท้ายคลิปแล้วก็ในกลางคลิปนี่ก็ถือว่ามีลุ้นอีกเพียบเลยนะครับ วันนี้ เจ็ด คู่ครับ คู่แรกไปเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ สเปอร์เจอกับอาร์เซนอลนะครับ คู่ สอง คู่ดึกครับ สี่ทุ่มครึ่งเป็นวูล์ฟแฮมป์ตันเจอนิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็ข้ามกันไปที่ทางด้านของกันโชเซียอิตาลีครับ อตาลันต้าครับวันนี้เจอกับทางด้านของม่วงมหาการอย่างฟิออเรนติน่านะครับ กายารี่เจอกับนาโปลีนะครับ มอนซ่าเจออินเตอร์มิลานคู่นี้มีเน้นนะครับ คิโรนาบาร์เซโลนาครับ แล้วก็คู่ดึกครับตีสองตรงแอตเลติโกมาดริดตราหมีวันนี้ครับ เจอกับทางด้านของบาเลนเซียที่ฟอร์มกำลังที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ เจ็ดคู่ครับค่ำคืนนี้อาจกันแบบเน้นๆละกันนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับ ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ ท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับทางด้านของอาร์เซนอลนะครับ กำแพงคู่นี้ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่สำหรับอาร์เซนอลนะครับ ทางด้านของสเปอร์เนี่ยในฐานะเจ้าบ้านอาร์เซนอลวันนี้มาในฐานะทีมเยือนตั้งกำแพงมาด้วยนะครับ ประมาณครึ่งเมตรนะครับ คู่นี้ตารางคะแนนนะครับ ทางด้านของสเปอร์อยู่อันดับที่ สิบ ครับ แข่งไป ทั้งหมด สาม นัดนะครับมี สี่ คะแนนทางด้านของอาร์เซนอลครับแข่งไป สาม นัดมี เจ็ด คะแนนนะครับ ยังไม่แพ้ใครก็จริงนะครับสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลวันนี้จะตกที่นั่งลำบากหรือไม่นะครับคู่นี้เจอมา สิบ นัดหลังนะครับก็เป็นทางด้านของสเปอร์ชนะไป สี่ นัดเสมอ หนึ่ง นัดครับแล้วก็อาร์เซนอลชนะไป ห้า นัดคู่นี้ไม่มีปราณีปรานอมนะครับมีแพ้มีชนะนะครับเสมอแค่นัดเดียวเท่านั้นใน สิบ นัดหลังนะครับผลงานเจอกัน สอง นัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลบุกมาชนะนะครับสเปอร์ได้ถึงถิ่นเนี่ยสามประตูต่อสองในฤดูกาลที่ผ่านมาครับก่อนหน้านั้นเสมอกันในบ้านของอาร์เซนอลนะครับสองประตูต่อสองนะครับ สามนัดล่าสุดนะครับสเปอร์เนี่ยชนะในบ้านกับอาร์เซนอลได้หนึ่งนัดนะครับชนะไป สามศูนย์ ที่เหลือเนี่ยแพ้มาสองนัดติดแล้วนะครับสำหรับทางด้านของสเปอร์ ก็ค่อนข้างแพ้ทางทีเดียวนะครับผลงานของสเปอร์ครับ หลังจากที่เปิดพรีเมียร์ลีกมาสามนัดนะครับเสมอเลสเตอร์นัดแรกนะครับชนะเอเวอร์ตันถึง สี่ศูนย์ ในบ้านนะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนนิวคาสเซิ่ลแพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งครับไล่ตามไม่ทันนะครับทางด้านของอาร์เซนอลบ้างครับเปิดพรีเมียร์ลีกมาสามนัดนะครับนัดล่าสุดเสมอกับไบรตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนนั้นไปเยือนแอสตันวิลล่าชนะได้ สองศูนย์ นะครับเปิดบ้านชนะวูฟไปสองประตูต่อศูนย์ในนัดแรกนะครับ ผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านของ ลูกทีมของอาร์เตต้าครับ มีปัญหาเพียบเลยนะครับตัวเจ็บนี่เพียบนะครับไม่ว่าจะเป็นเคเลนเทียนี่นะครับโทมิยาสึนะครับโมลิโนดีแคนไลท์โดนแบนนะครับกาเบรียลเจซุสคาราฟิออลี่รวมถึงทางด้านของโอเดกาเนี่ยรอเช็คความฟิตอยู่นะครับ ทางด้านของอังเก้บ้างนะครับลูกทีมวันนี้ยังขาดริชาริสันครับที่เหลือรอเช็คความฟิตของโซลังเก้บิซูมาฟานเดเฟนนะครับ ที่เหลือก็โยนครบนะครับไม่ว่าจะเป็นซอนฮงมินนะครับเจมี่ดิสันรวมถึงหน้าเป้าอย่างโคลูเซฟสกี้ด้วยนะครับ เราเช็คความฟิตของบิซูมาครับถ้าลงสนามได้ก็จับคู่กับทางด้านของซานะครับทางด้านของอาร์เซนอลครับวันนี้อาจจะใช้บริการของจอร์จินโญ่นะครับมาแทนทางด้านของดีแคนไลส์นะครับมีปาเตมีคายฮาวเวตนะครับเกมรุกมีทางด้านของซาก้าทอสซาเป็นหน้าเป้าหรือว่าเป็นฟอร์ไนนะครับทางด้านซ้ายเป็นมาติเนลลี่นะครับ ก็ถือว่า ลำบากพอสมควรนะครับสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลนะครับกำแพงคู่นี้อย่างที่ได้เรียนไปนะครับประมาณครึ่งเมตรสำหรับอาร์เซนอลอยู่ระหว่างนี้นะครับ เกือบครึ่งเมตรถึงครึ่งเมตรคู่นี้ก็ยังมองว่าทางด้านของสเปอร์ในฐานะเจ้าบ้านนะครับอาร์เซนอล มาไม่เต็มทีมแบบนี้แต่ก็เกมรุกก็ยังมีประสิทธิภาพอยู่คู่นี้ขอไปกับทางด้านของไก่เดือยทองสเปอร์เจ้าบ้านละกันนะครับในคู่แรกครับไปต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันครับเปิดบ้านรับการเยือนของนิวคาสเซิลนะครับกำแพงคู่นี้เปิดมาก็เป็นทางด้านของทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลครับที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับเปิดมาเกือบครึ่งเมตรนะครับในตารางคะแนนทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันยังจมอยู่ท้ายตารางครับอันดับสิบแปดแข่งไปสามนัดยังไม่ชนะใครนะครับเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสองมีแค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับทางด้านของนิวคาสเซิลครับอยู่อันดับที่ห้าเลยนะครับแข่งไปสามนัด ชนะไปสองเสมอหนึ่งมีเจ็ดคะแนนครับยังไม่แพ้ใครนะครับสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับ หนึ่งทีมเนี่ยไม่ชนะใครหนึ่งทีมไม่แพ้ใครนะครับวันนี้มาเจอกันผลงานเจอกันล่าสุดสิบนัดหลังนะครับ วูฟชนะได้แค่นัดเดียวนะครับแล้วก็เสมอกันถึงหกนัดครับนิวคาสเซิลชนะไปสามนัดผลงานเจอกันสองนัดล่าสุดฤดูกาลที่ผ่านมาครับก็เป็นทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับชนะได้ในบ้านเนี่ย สามศูนย์ บ้านของวูฟนะครับเสมอกันไป สองสอง นะครับ เล่นในบ้านวูฟเนี่ยสามนัดล่าสุดนิวคาสเซิลยังไม่ชนะวูฟได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจนะครับผลงานของวูฟแฮมป์ตันนะครับสามนัดในพรีเมียร์ลีกนะครับนัดล่าสุดเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นเจอทีมใหญ่ครับไม่ว่าจะเจออาร์เซนอลกับเจอเชลซีเนี่ยแพ้ สองศูนย์ แพ้เชลซีคาบ้านถึงหกประตูต่อสองนะครับทางด้านของนิวคาสเซิลครับผลงานนัดล่าสุดกำลังได้ใจเลยนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะทางด้านของสเปอร์ไปได้ครับในบ้านเนี่ย สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นบุกไปแบ่งแต้มกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเสมอกับทางด้านของบอร์นมัธนะครับ ในลีกครับนะครับบุกไปเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแล้วก็ผ่านเข้ารอบไปได้ทางด้านของ การเจอกับบอร์นมัธเนี่ยแบ่งแต้มมาได้นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นเปิดฤดูกาลเนี่ยเอาชนะเซาแธมป์ตันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิล ผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านนะครับมาในรูปแบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับก็ถือว่าอัด สู้เลยเลยครับอัดรับแล้วก็รอโต้นะครับมาแผนนี้เลยนะครับสำหรับทางด้านของวูฟลูกทีมของแกรี่โอนิลนะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคาลาสิกนะครับรวมถึงทางด้านของเอโซกอนซาเลสแล้วก็ทางด้านของตาโอเล่นะครับยังเจ็บอยู่นะครับที่เหลือก็มีทางด้านของคุณย่านะครับเป็นหน้าต่ำแล้วก็ทางด้านของลาเส้นนะครับเป็นหน้าเป้า เกมในแดนกลางนะครับมีทางด้านของเจ้าโกเมสรวมถึงทางด้านของลามิน่านะครับยืนคู่กันอยู่ทางด้านซ้ายเป็นเอนูรินะครับก็ถือว่าน่าสนใจครับ รอรอโต้แบบนี้นะครับทางด้านของนิวคาสเซิลบ้างครับของเอ็ดดี้ฮาวนะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บรวมถึงโดนแบนเนี่ยเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอตแมนนะครับลาเซเลสรวมถึงทางด้านของไมลี่นะครับฟาเบนแชร์โดนแบนนะครับที่เหลือรอเช็คความฟิตของคอลัมวิลสันโจวิลล็อกนะครับเอมิลคาฟ วันนี้มาในแผน สี่ สาม สาม นะครับตามสไตล์อยู่แล้วนะครับนิวคาสเซิลช่วงหลังนี้นะครับใช้เยอะทีเดียว เกมรุกมีฮาวิบานนะครับได้กลับลงมาเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็ไอซัก อยู่ เป็นฟอร์นายนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของแอนโทนีกอร์ดอนนะครับอยู่ทางด้านขวาเกมในแดนกลางบูโน่กิมาไลส์นะครับ ยืนคู่กับโจลิงตันโดยมีอาจจะมีนะครับโทนาลี่นะครับที่ผ่านพ้นโทษแบนมานะครับ อาจจะได้รับการลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับก็ต้องมาดูนะครับว่า โทนาลี่วันนี้อยู่ข้างตัวเองหรืออยู่ข้างคนอื่นหรือเปล่านะครับคู่นี้กำแพงที่เปิดมาก็เป็นทางด้านของทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลนะครับตัวผู้เล่นถือว่าเหนือกว่านะครับเปิดมาเกือบครึ่งเมตรนะครับคู่นี้ยังมองว่าครับในบ้านของวูฟถึงแม้ว่าจะ เป็นรองอยู่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอกัดฟันรองแล้วกันนะครับเลือกไปที่วูล์ฟแฮมป์ตันครับ อยู่กับวูฟครับราคาปอปอถึงราคาครึ่งลูกนะครับขยับกันไปที่กันโชซีอาอิตาลีกันบ้างนะครับสองทุ่มตรงครับอาตาลันต้าวันนี้ครับเปิดบ้านรับการเยือนของฟิออเรนติน่านะครับม่วงมหาการวันนี้ จะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาก็เป็นทางด้านของอาตาลันต้านะครับราคาเนี่ยวัดใจเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณครึ่งเมตรนะครับกำแพงสูงประมาณครึ่งเมตรนะครับถึงหนึ่งเมตรทีเดียวนะครับตารางคะแนนครับอาตาลันต้าอยู่อันดับที่สิบสองนะครับแข่งมาสามนัดใน กันโชซีอานะครับชนะไปหนึ่งแพ้ไปสองนัดนะครับฟิออเรนติน่ายังไม่ชนะใครนะครับสามนัดอยู่อันดับที่สิบเอ็ดแล้วก็เสมอมาสามนัดติดแล้วด้วยครับมีสามคะแนนคู่นี้เจอกันมาเนี่ย ก็ถือว่าสูสีนะครับแต่ทางด้านของฟิออเรนติน่าเนี่ยช่วงหลัง drop ไปหน่อยนะครับ เจอกันมา สี่ห้า นัดหลังนะครับอาตาลันต้าคว้าชัยได้นัดล่าสุดนะครับในบอลถ้วยนะครับบอลลีกเนี่ยเสร็จฟิออหมดเลยนะครับนัดล่าสุดเป็นทางด้านของฟิออเรนติน่านะครับชนะไปได้สองประตูต่อสามนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับก็เป็นทางด้านของอาตาลันต้าเปิดบ้านชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งในบอลถ้วยนะครับ สิบนัดเจอกันก็เป็นทางด้านของอาตาลันต้าชนะไปสามครับเสมอกันแค่นัดเดียวครับฟิออเรนติน่าชนะได้ถึงหกนัดนะครับผลงานของอาตาลันต้าครับเปิดฤดูกาลมาครับนัดนี้เป็นนัดแรกที่เล่นในบ้านนะครับเปิดฤดูกาลสามนัดเนี่ยทีมเยือนทั้งนั้นนะครับนัดแรกชนะเลเช่ สี่ศูนย์ นะครับแพ้โตริโน่ สองหนึ่ง แล้วก็นัดล่าสุดแพ้อินเตอร์มิลานไป สี่ศูนย์ เลยนะครับทางด้านของฟิออเรนติน่าบ้างครับสามนัดหลังในกันโชซีอาเสมอรวดนะครับแล้วก็มีฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกมาคั่นด้วยนะครับนัดล่าสุดเสมอมอนซ่าครับในบ้านในสองประตูต่อสองนะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านเสมอกับ เอ ซี เวนิสไป ศูนย์ศูนย์ นะครับไปเยือนปาม่าก็เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับทางด้านของฟิออเรนติน่าครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างครับคู่นี้ อาตาลันต้าวันนี้มาในรูปแบบ สามสี่สองหนึ่ง นะครับ ของลูกทีมของเกตพิลินี่นะครับตัวเจ็บอย่างเดมซิติสมาสกามาก้านะครับ สกาวินนี่ก็ยังเจ็บอยู่นะครับเจ็บตัวหลักไป สามสี่ คนเลยนะครับสำหรับทางด้านของอาตาลันต้า ฟิออเรนติน่ามาแบบสมบูรณ์เต็มทีมครับวันนี้มาในรูปแบบ สามสี่สองหนึ่ง เหมือนกันเลยนะครับจับชนกันทีเดียวนะครับวันนี้ทางด้านของฟิออเรนติน่าเนี่ย วัดใจเลยนะครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่าวันนี้กองหลังเนี่ยสบายหรือไม่ครับมีดาวิดเกตเดเกอาเฝ้าเสาอยู่แบบนี้สำหรับทางด้านของฟิออเรนติน่านะครับกำแพงคู่นี้เป็นฟิออเรนติน่านะครับเป็นอยู่ต่ำกว่าทางด้านของอาตาลันต้านะครับอาตาลันต้าเปิดกำแพงมาเกือบหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็มี ไหลขึ้นด้วยนะครับขยับขึ้นด้วยนะครับสำหรับ กำแพงของอาตาลันต้าคู่นี้ยังมองว่าครับ ฟิออเรนติน่าน่าสนใจทีเดียวนะครับด้วยความเหนียวของเดเกอาเลยครับ ที่เหลือเนี่ยก็ต้องวัดเอานะครับว่าทางด้านของอตาลันต้าจะคมหรือไม่ครับคู่นี้วัดใจทีเดียวครับขอเลือกไปที่เจ้าบ้านแล้วกันนะครับ อยู่กับอตาลันต้าครับ ความสูงกำแพงที่ครึ่งเมตรนะครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่นะครับในกันโชซีอา วันนี้กันโชซีอาหยิบกันขึ้นมาสามคู่นะครับห้าทุ่มตรงครับเป็นทางด้านของกายารี่ครับเปิดบ้านรับจำเยือนของนาโปลีนะครับ คู่นี้ก็ถือว่าสนุกครับเล่นกันทีไรก็สนุกครับกำแพงคู่นี้ก็เป็นทางด้านของทีมเยือนอย่างนาโปลีครับเปิดกำแพงมาประมาณครึ่งเมตรนะครับในตารางคะแนนกายารี่อยู่อันดับที่สิบห้าครับยังไม่ชนะใครในสามนัดล่าสุดนะครับเปิดฤดูกาลมาเสมอไปสองครับแพ้ไปหนึ่งนะครับนาโปลีอันดับที่หกนะครับเปิดมาสามนัดแพ้หนึ่งนัดนะครับชนะได้สองนัดพลาดแค่นัดแรกเท่านั้นนะครับผลงานที่เจอกันของคู่นี้ครับสิบนัดหลังนาโปลีชนะไปหกครับเสมอกันสามนัดกายารี่ชนะหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดเล่นบ้านกายารี่เนี่ยเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับก่อนหน้านั้นก็เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งในฤดูกาล ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับฤดูกาลที่ผ่านมาก็เสมอกันนะครับบ้านกายารี่ผลงานของเจ้าบ้านก่อนนะครับกายารี่สิบนัดหลังนะครับชนะสามเสมอสามแพ้ไปสี่นัดล่าสุดบุกไปเยือนเลเช่แพ้ หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นเสมอโคโม่ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เสมอกับโรม่าในบ้านครับ ศูนย์ศูนย์ ก็ถือว่าเหนียวทีเดียวนะครับทางด้านของนาโปลีบ้างครับผลงาน หลังจากที่พลาดท่าบุกไปเยือนเวโรนาในนัดแรกเปิดฤดูกาลเนี่ยแพ้ไป สามศูนย์ นะครับหลังจากนั้นกลับมาเล่นในบ้านเนี่ยชนะรวดมาสองนัดแล้วนะครับชนะปาม่านัดล่าสุด สองหนึ่ง ครับก่อนหน้านั้นชนะโบโลญญาไปถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับโผู้เล่นวันนี้ครับกายารี่มาในรูปแบบ สาม ห้า สอง นะครับใช้ฟูลแบ็กบุกเข้าสู้เลยทีเดียวนะครับยืนรับดีๆเนี่ยหลังมีห้าตัวนะครับนำทีมโดยโยริมีน่านะครับกองหลังตัวหลักตัวเก๋าเลยนะครับ ที่เหลือก็มีทางด้านของมาลินนะครับอาโดโปที่ยืนคู่กลางกันนะครับทางด้านของนาโปลีวันนี้น่าสนใจนะครับ อาจจะได้ทางด้านของสกอตแม็กโทมิเน่นะครับมายืน ทำเกม ในแดนกลางนะครับคู่กับทางด้านของโรบอตก้านะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บทางด้านของนาโปลีไม่มีนะครับลูกทีมของอันโตนิโอกองเต้ คอนเต้วันนี้ก็ถือว่าใช้บริการของลูกากูครับยืนหน้าเป้านะครับ แล้วก็ขยับทางด้านของเดวิดเนเลสนะครับยืนคู่กับทางด้านของคารัสเคเลียนะครับคิชาวันนี้เป็นหน้าต่ำ playmaker ประจำทีมอยู่แล้วนะครับกำแพงคู่นี้ก็อย่างที่เรียนไปนะครับเป็นทางด้านของนาโปลีเปิดกำแพงมาเกือบหนึ่งเมตรนะครับ ขึ้นมาจากครึ่งเมตรนะครับคู่นี้ก็ยังเชื่อว่านาโปลีครับน่าจะขยี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกไปอยู่กับนาโปลีครับ กำแพงที่ครึ่งเมตรหรือเกือบหนึ่งเมตรนะครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับกันโชเซียอิตาลีนะครับมอนซ่าวันนี้เจองานหนักเลยครับเปิดบ้านรับการเยือนของอินเตอร์มิลานนะครับ กำแพงคู่นี้เป็นงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับ สูงเมตรกว่าๆครับน่ารักน่าลุ้นอีกแล้วนะครับ ในตารางคะแนนครับมอนซ่าอันดับสิบเจ็ดนะครับยังไม่ชนะใครสามนัดล่าสุดเสมอสองแพ้ไปหนึ่งมีสองคะแนนนะครับทางด้านของอินเตอร์มิลานสามนัดชนะสองเสมอหนึ่งครับมีเจ็ดคะแนนนะครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ณขณะนี้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้ เก็บแบบเก้าคะแนนเต็มเลยนะครับฉิวเฉียดไปนะครับสำหรับทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับ คู่นี้เจอกันมาครับสิบนัดหลังนะครับก็เป็นทางด้านของ อินเตอร์มิลานนะครับชนะไปสามนัดนะครับเจอกันไม่ถึงสิบนัดครับเพิ่งเจอกันมาแค่ห้านัดเองนะครับไม่ค่อยวนมาเจอกันเพิ่งเจอกันในทางด้านของการโชซีอาเท่านั้นนะครับห้านัดหลังนะครับก็เป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานชนะไปสามเสมอหนึ่งมอนซ่าชนะได้ หนึ่งครั้งนะครับนัดล่าสุดเล่นกันบ้านมอนซ่านะครับอินเตอร์มิลานถล่มไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านั้น ก็เป็นทางด้านของอินเตอร์นะครับชนะได้ สองศูนย์ ฤดูกาลที่ผ่านมาชนะไปกลับนะครับสำหรับอินเตอร์มิลานยิงไปถึงเจ็ดประตูมอนซ่ายิงได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับที่มอนซ่าชนะเนี่ยก็คือทางด้านของมอนซ่าบุกไปเยือนอินเตอร์นะครับชนะได้ หนึ่งศูนย์ นานมาแล้วนะครับ ผลงานของมอนซ่าครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับนัดแรกเสมอกับเอมโปลี ศูนย์ศูนย์ ครับ เปิดบ้านแพ้เจนัวไป หนึ่งศูนย์ นัดล่าสุดบุกไปแบ่งแต้มกับฟิออเรนติน่ามาได้นะครับเสมอไปสองประตูต่อสองอินเตอร์มิลานกันบ้างครับ นัดแรกเปิดฤดูกาลเนี่ยเสมอเจนัวในเกมเยือนนะครับพอกลับมาเล่นในบ้านครับยิงถึงครึ่งโหลนะครับนัดล่าสุดชนะอาตาลันต้าไปถึง สี่ศูนย์ ก่อนหน้านั้นชนะเลเช่ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับ อย่างมอนซ่ามาในรูปแบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ตัวเจ็บก็ยังมีทางด้านของแคลกโน่นะครับ คูเรียนะครับมอต้ายังรอเช็คความฟิตอยู่นะครับทางด้านของ อินเตอร์มิลานครับลูกทีมของอินซากี้วันนี้เนี่ยรอเช็คอาการบาดเจ็บของวุชนานคนเดียวนะครับที่เหลือก็ยังอยู่กันครบแล้วก็ได้ทางด้านของซิลินสกี้ครับวันนี้อาจจะได้รับเลือกลงมาเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับ ที่เหลือก็มีทางด้านของบาเบล่านะครับดัมฟิตคานาโฮกลูนะครับอากูสโตนะครับกองกลางนี่แน่นปักนะครับเกมรุกมีมาคัสตูลามครับที่ฟอร์มยอดเยี่ยมอยู่ในช่วงนี้แล้วก็มีตัวหนุนอย่างเลาตาโลนะครับ เป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นหน้าต่ำแล้วก็การเคลื่อนที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับกำแพงคู่นี้เป็นอินเตอร์มิลานนะครับเมตรกว่าๆว่ายังไงนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เหล่าร้อยหลาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปกับงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับเมตรกว่าๆน่าจะมาได้นะครับที่สองเมตรจัดไปกับอินเตอร์มิลานแบบเน้นๆครับ ย้ายกันไปที่กันโชเซีย หลังจากที่จากกันโชเซียแล้วนะครับย้ายกันไปที่ลาลิก้าของสเปนกันบ้างนะครับ คิโรนาครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเจ้าบุญทุ่มอย่างบาร์เซโลนาครับกำแพงคู่นี้ก็เป็นทางด้านของบาร์ซ่าครับเปิดกำแพงมาประมาณครึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรนะครับ กำแพงล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรเท่านั้นนะครับ ในตารางคะแนนครับคิโรนาอันดับห้านะครับแข่งไปสี่นัดลาลีกาสเปนชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนัดมีเจ็ดคะแนนนะครับทางด้านของบาร์ซ่าครับ เก็บแต้มเต็มมาสี่นัดติดนะครับชนะรวดสี่นัดนะครับสำหรับบาร์ซ่ามีสิบสองคะแนนเต็มนะครับนำเป็นจ่าฝูงนะขณะนี้ครับคู่นี้ เจอกันมาทั้งหมดสิบนัดหลังนะครับ คิโรนาชนะไปสามนัดครับบาร์ซ่าชนะไปห้าเสมอกันสองนัดผลงานที่เจอกันฤดูกาลที่ผ่านมาก็เป็นทางด้านของคิโรนาครับชนะได้ไปกลับเลยนะครับ สี่สอง ทั้งสองนัดนะครับกับบาร์ซ่าก็ถือว่า โอ้โหเรียกได้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นปีทองของคิโรนาเลยนะครับ แล้วก็ขายผู้เล่นไปเยอะทีเดียวนะครับ ฤดูกาลนี้ก็ค่อนข้างที่จะออกสตาร์ทไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผลงานของคิโรนานะครับเล่น ลาลิก้ามาสี่นัดหลังนะครับเปิดฤดูกาลมาเปิดฤดูกาลเนี่ยเสมอกับเบติสนะครับแบ่งแต้มในเกมเยือนได้ไปเยือนแอตเลติโกมาดริดแพ้ไป สามศูนย์ เปิดบ้านชนะโอซาซูน่า สี่ศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะเซบีย่านัดล่าสุดสองประตูต่อศูนย์นะครับเก็บคลีนชีทมาได้สองนัดยิงไปหกประตูนะครับก่อนที่จะเจอบาซ่านะครับบาซ่าก็กำลังมั่นใจนะครับผลงานนัดล่าสุดเอาชนะเรอัลบายาโดลิดไปได้ถึง เจ็ดศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นบุกไปชนะราโยมา สองหนึ่ง เปิดบ้านชนะบิลเบา สองหนึ่ง นะครับชนะบาเลนเซีย สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ยังเสียประตูอยู่ไกลๆแต่นัดล่าสุดเก็บคลีนชีทแล้วยิงได้ถึงเจ็ดประตูนะครับ ผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านของคิโรนานะครับหลังจากเปลี่ยนผู้เล่นมาเพียบเลยนะครับได้ผู้เล่นใหม่มาเยอะทีเดียวนะครับผู้เล่นตัวหลักๆก็ยังอยู่กันครบนะครับ ฤดูกาลนี้นะครับหลังจากที่ปล่อยให้กับหลายทีมในยุโรปเลยนะครับขายดีทีเดียววันนี้ก็ได้เกมรุกอย่างไบอันกิลนะครับยืนฝั่งซ้ายอาเบลลุยส์เป็นฟอร์ไนนะครับแล้วก็ทางด้านของซิแกนคอฟอยู่ทางด้านขวานะครับเกมในแดนกลางมีโรเมอูนะครับอีวานมาตินแล้วก็ทางด้านของยังเกลเฮเรล่านะครับยังรอเช็คอาการบาดเจ็บอยู่ บาร์เซโลนาครับภายใต้การคุมทีมของ โยฮันฟลิกส์นะครับวันนี้มาในรูปแบบ สี่สามสาม ครับฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะครับ กองกลางสามคนวันนี้ได้อัลโม่นะครับ คาซาดูรวมถึงทางด้านของเปรดดี้ครับหายเจ็บกลับมาช่วยทีมเกมรุกไม่ต้องพูดถึงครับราฟินยากลับไปอยู่ฝั่งซ้ายและจี๊ดจ๊าดเหลือเกินนะครับหน้าเป้าเป็นเลวานนอฟสกี้ด้านขวาเป็นยามาวนะครับตัวเล่นบาดเจ็บก็ยังเจ็บเยอะอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเดยองนะครับอาโรโฮ ฟาติยังเจ็บอยู่กาบี้ก็ยังเจ็บนะครับรวมถึงทางด้านของคริสเตนเซนด้วยนะครับอัลโมยังรอเช็คอาการบาดเจ็บนะครับถ้ายังมีอาการบาดเจ็บรบกวนก็อาจจะไม่ได้ลงสนามนะครับกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาก็เป็นทางด้านของบาซ่าครับเปิดกำแพงมาประมาณ หนึ่งเมตรนะครับเกือบเกือบหนึ่งเมตรนะครับคู่นี้ก็ยังเชื่อว่าทางด้านของบาซ่านะครับถึงแม้ว่าตัวเจ็บตัวเปลี่ยนตัวสำรองเนี่ยไม่ค่อยจะมีครับแต่พอตัวจริงลงครบ วันนี้ก็มีลุ้นนะครับที่จะเก็บสามแต้มจากคิโรนาได้เพราะฉะนั้นคู่นี้ไปอยู่กับบาซ่าครับประมาณหนึ่งเมตรนะครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของบาเลนเซียนะครับ คู่นี้กำแพงเปิดมาเป็นตราหมีครับเมตรกว่าๆว่ายังไงเหมือนเดิมนะครับในตารางคะแนนครับลาลิก้าแอตเลติโกมาดริดอยู่อันดับสามนะครับแข่งมาสี่นัดชนะสองเสมอสองยังไม่แพ้ใครก็จริงนะครับมีแปดคะแนนนะครับเสมอไปแล้วสองนัดบาเลนเซียบ้างครับออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ไม่ดีเลยนะครับ แข่งมาสี่นัดยังไม่ชนะใครนะครับเสมอไปหนึ่งนัดมีแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นครับแพ้ถึงสามนัดนะครับการเจอกันของทั้งคู่นะครับสิบนัดหลังเนี่ยแอตเลติโกมาดริดชนะไปหกเสมอสามครับบาเลนเซียชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้น ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดชนะได้ในบ้านเนี่ย สองศูนย์ นะครับบ้านของบาเลนเซียบาเลนเซียชนะไป สามศูนย์ นะครับเล่นบ้านแอตเลติโกมาดริดสามนัดล่าสุดนะครับทางด้านของตราหมีเนี่ย ผลิตเงินให้กับทีมงานเหลาค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับเจอกับบาเลนเซียนะครับสามนัดชนะรวดนะครับในบ้านของตราหมีนะครับทางด้านของฟอร์มบ้างครับเปิดมาสี่นัด แอตเลติโกมาดริดนะครับนัดเปิดสนามเนี่ยเสมอกับบียาริวนะครับเล่นในบ้านสองนัดล่าสุด ชนะคิโรนา สามศูนย์ เสมอเอสปันยอนนะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนแล้วก็เก็บสามแต้มสำคัญจากบิลเบามาได้นะครับชนะไปแบบบุดหวิดครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับมาในรูปแบบ สาม ห้า สอง เลยนะครับลูกทีมของซิโมเน่ กองกลางน่าสนใจครับเป็นโรดิโก ริโกเม่นะครับโกเก้แล้วก็คอนเนอร์กาเลเกอร์นะครับได้รับโอกาสลงสนามวันนี้เกมรุกมีทางด้านของโซลอสนะครับยืนจับคู่กับกรินส์มันครับแล้วก็ใช้หลังห้าตัวฟูลแบ็กนะครับด้านซ้ายลีโน่ด้านขวาเป็นยอเรนเต้นะครับ ที่เหลือก็จับกันสามคนในแดน หลังนะครับก็ถือว่าน่าสนใจครับซิโมเน่เจอกับทีมอย่างบาเลนเซียจัดสามจัด ห้า สาม สอง นะครับ หลังถึงห้าตัวทีเดียวนะครับตัวเจ็บเนี่ยก็มีทางด้านของกาเซสนะครับบาริออสรวมถึงทางด้านของมานดาวานะครับ บาเลนเซียวันนี้ครับมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับถึงแม้ว่าตัวหลักๆเนี่ยเจ็บกันเพียบนะครับก็มีทางด้านของแดนนี่โกเมสนะครับ เดียโก้โลเปสรวมถึงทางด้านของหลุยส์ลิโอจานะครับก็ยังอยู่นะครับ คู่กลางเป็นเปเปลูนะครับ ตัวจริงก็ยังอยู่กันครบที่เจ็บไปเนี่ยก็เป็นทางด้านของโดมินิกนะครับกาย่าลาฟาเมียนะครับ ดีคาบี้นะครับที่เจ็บรอเช็คความฟิตดานี่โกเมสครับโดรูเปเลสนะครับโถถ้าเจ็บหมดเนี่ยเรียกกันได้ว่าขนมเลยนะครับ คู่นี้กำแพงเปิดมาตราหมีครับแน่นอนเลยนะครับเมตรกว่าๆแบบนี้ถึงเมตรครึ่ง คู่นี้ก็ยังปักใจอยู่ที่ตราหมีครับวันนี้น่าจะเต็มคำได้นะครับ เจอบาเลนเซียพิการแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกไปที่ตราหมีแอตเลติโกมาดริดครับประมาณเมตรครึ่งครับจัดไปครับครบจบเจ็ดคู่ค่ำคืนนี้นะครับไปสรุปกันอีกทีนึงครับ คู่แรกสเปอร์อาร์เซนอลนะครับคู่นี้ยังมองว่าสเปอร์นะครับสกอร์จบก็น่าจะอยู่ประมาณที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งหรือไม่งั้นก็เป็นสเปอร์อาจจะเฉือนได้ สองหนึ่ง นะครับ วูล์ฟแฮมป์ตันนิวคาสเซิลครับคู่นี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของ การเสมอกันนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลมีโอกาสที่จะเบียดนะครับสกอร์ หนึ่งหนึ่ง สองสอง นะครับหรือไม่งั้นก็อาจจะจบที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ อตาลันต้าฟิออเรนติน่าคู่นี้อาจจะจบแค่ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นนะครับ เจ้าบ้านอย่างอตาลันต้า น่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับกาญารี่นาโปลีคู่นี้ นาโปลีน่าจะเต็มคำครับ สองศูนย์ หรือสามประตูต่อหนึ่งนะครับ มอนซ่าอินเตอร์มิลานคู่นี้ท่วมแน่นอนนะครับอินเตอร์มิลานงูใหญ่ สองศูนย์ สามศูนย์ แล้วก็อยู่ที่ว่าจะไหลไปที่จบที่เท่าไหร่นะครับคิโรนาบาซ่านะครับคู่นี้ก็ยังมองว่าบาซ่า สองศูนย์ น่าจะมีนะครับสำหรับคู่นี้ครับคู่สุดท้ายครับแอตเลติโกมาดริดบาเลนเซียนะครับแผนค่อนข้างที่จะแปลกหน่อยเน้นหลังเน้นรับเฉยเลยนะครับสำหรับแอตเลติโกมาดริดก่อนเตะเช็คราคากันอีกทีหนึ่งคู่นี้ก็ยังมองว่าทางด้านของตราหมีครับน่าจะท่วมได้ สองศูนย์ สามศูนย์ ไหลไป สี่หนึ่ง ก็น่าจะถึงได้นะครับใน มุมสูงนะครับรวมถึงทางด้านของมุมแฮนดิแคปกับตราหมีนะครับ ครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้เจ็ดคู่นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับช่องทางของเราครับเหลาร้อยหลา YouTube Channel นะครับกดติดตามแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการมาของเราแบบนี้ทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับดูบอลกันให้สนุกพรุ่งนี้ กลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ